ติ๊ก กนิษฐรินทร์ เผยความในใจถึงน้องวีจิ ลั่น รอแม่นะลูก หลังติ๊ก กนิษฐรินทร์ อดีตภรรยาหนุ่มศรราม เปิดใจหมดเปลือกถึงสาเหตุการหย่าร้าง ยอมรับเรื่องเกิดเพราะมีปัญหาเรื่องเงิน ยอมรับเป็นความผิดที่ตัวเองก่อขึ้น ทั้งเรื่องหนี้สิน การเล่นพนันออนไลน์ หมุนเงินไม่ทันจนต้องขโมย ATM ของคุณหนุ่มศรรามไปกดเงินกว่า 400,000 บาท อมเงินค่าตัวของสามี และยังนำทองบางส่วนของลูกสาวไปขาย จนทำให้คุณหนุ่มศรรามแทบหมดตัว และไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ขอสิ้นสุดชีวิตสามีภรรยา และยังขอไม่ให้พบเจอกับน้องวีจิ จนกว่าจะปรับปรุงตัวใหม่หมด ล่าสุดสาวติ๊กได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ภาพของน้องวีจิลงใน Instagram Story พร้อมระบุข้อความว่า เป็นขวัญและกำลังใจให้แม่ทำงานหาเงิน เก็บให้วีจิ แม่อยู่นี่นะลูก แม่จะลุกขึ้นสู้